กุลครับแหมวันนี้ถ้าออกมาแล้
ถ้าพายอย่างนี้ก็ตอนออกต้องเอากันหน่อยถ้าไม่เอาจะหาว่ามีการยอมกันนี่มาร่องน้ำแดงใส่เสื้อแดงเหลือดีไม่ธรรมดามีคำนำหน้าว่าไอ้หนุ่มเมืองนนท์เรือเจ้าภาพร่องน้ำแดงใส่เสื้อแดงกาบเหลืองแต่มองตามสายตาเงยหน้ามาเฮ้ย
ว
ร่องน้ำน้ำเงินนี่มันของแท้ชัดเจนนี่ว่าเสียอ้นเอาชุดใหญ่มาลงอันตรายเลยเว้ย100 เมตรแรกตัวใครตัวมัน
100 เมตรแรกทำท่าจะเหลื่อมล้ำนำมาเล็กน้อยนั่นก็คือในนามพลกฤตนาวาครับดูที่ว่าหนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์ร่องน้ำแดงจะไล่แรงจะไล่แรงจะแซงจะแซงได้หรือไม่ได้จะแซงได้หรือไม่จะแซงทันหรือไม่ทันครับแต่ก็ตามพยายามอยู่พยายามอยู่ว่าจะไล่แรงจะไล่บี้จะไล่บี้ตีเสมอก่อนแล้วก็จะไล่แรงแซงมาแต่ทันหรือไม่ต้องติดตามตอนต่อไป
ไม่เป็นไรในนามเรือเจ้าภาพก็ต้องพยายามพายต่อหน้าต่อตากองเชียร์เพราะว่าวันนี้หนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์เที่ยวแรกพาทายพลกิจนาวาไปด้วยแต่ว่าเที่ยวนี้กลับมาอยู่ร่องน้ำแดงอยู่ต่อหน้าต่อตาสายตาท่านผู้ชมและกองเชียร์เอาด้วยหน้าเทศบาลนครนนทบุรีหรือหน้าน้ำนนท์หน้าน้ำนนท์ในขณะนี้เอาด้วยในนามของหนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์กดไปพายเสียงกองเชียร์ดังลั่นสนามเสียงกองเชียร์ดังลั่นสนามเชียร์เอาหนุ่มเมืองนนท์สิบหนุ่มเมืองนนท์กระชากไปพายเลยหนุ่มเมืองนนท์ขยี้หน่อยหนุ่มเมืองนนท์เสียงกองเชียร์ดังเหลือเกินหนุ่มเมืองนนท์ขยี้หน่อยพลกิจนาวาดีพลกิจนาวาดีพลกิจนาวาดีหนุ่มเมืองนนท์ไหลเข้า เส้นชัย
คณะผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับตัดสินให้ พลกฤตนาวาร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะ พลกฤตนาวาพายอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
ต่อไปสิงห์ปทุมกับเจ้าแม่ประดูทอง